SAFE SAVE DRIVE SAFE SAVE DRIVE SAFE SAVE DRIVE.
ออโต้นิวส์ ข่าวสารยานยนต์
สิ้นสุดการรอคอย เกรท วอลล์ มอเตอร์ เชิญชวนคนไทยร่วมงานเปิดตัว เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย อย่างเป็นทางการ เกรท วอลล์ มอเตอร์ บริษัทที่ให้บริการการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีระดับโลก Global Mobility Technology Company จัด Live Streaming แถลงข่าวเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด สวัสดี Thailand Experience Your New เอ็กซ์ อี วี World ผ่านทาง Facebook และ YouTube GWM Thailand วันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป พบกับทีมผู้บริหารนำโดย มิสเตอร์เอเลียสจาง ประธาน เกรท วอลล์ มอเตอร์ ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทย มิสเตอร์สตีเวนหวัง รองประธานฝ่ายขายและการตลาด เกรท วอลล์ มอเตอร์ ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทย และคุณณรงค์ศรีตลายน กรรมการผู้จัดการ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย ที่จะมาร่วมเผยความสำเร็จจากการทำตลาดของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ในระดับโลก นวัตกรรมมาแรงในโลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้า เอ็กซ์ อี วี และความพร้อมกับการสร้างปรากฏการณ์ เอ็กซ์ อี วี ครั้งใหม่ในประเทศไทย ให้คนไทยทะยานสู่การขับขี่แห่งโลกอนาคต ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ล้ำสมัย พร้อมเชิญชวนแฟนชาวไทยร่วมสนุกทายผลรุ่นรถของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ที่จะประกาศนำเข้ามาขายในประเทศไทย ลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็นบัตรกำนัลสำหรับซื้อรถ เกรท วอลล์ มอเตอร์ รวมถึงบริการและอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทฟรีเพียง หนึ่ง รางวัลเท่านั้น พร้อมรางวัลอื่นๆ อาทิบัตรกำนัลสำหรับซื้อรถ รวมถึงบริการและอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวน ห้า รางวัล และกระเป๋าผ้าพิมพ์ลายสุดชิคพิเศษ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน ห้าสิบ รางวัล นอกจากนี้สำหรับแฟนๆ ที่แชร์ลิงก์การถ่ายทอดสด ลุ้นรับหน้ากากผ้าสุดเท่มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีก หนึ่งร้อย รางวัล ฟินต่อเนื่องกับช่วงเวลาพิเศษกับแขกรับเชิญคนพิเศษ ป๊อก มากกี้ คุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่สไตล์โมเดิร์นแห่งยุค กับ daddy ทาสแมว โย่งอาร์มแชร์กับน้องส้มหยุด ควงคู่กันมา tag team battle ภารกิจสุดปังในช่วง จี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ อี วี World Battles ติดตามรายละเอียดและเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สวัสดีไทยแลนด์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสามารถร่วมสนุกและลุ้นรางวัลแบบออนไลน์พร้อมกันได้ทั่วประเทศใน live streaming งานเปิดตัวแบรนด์ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป โดยคอมเมนต์ทายรุ่นรถสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มงานจนกระทั่งประกาศปิดการทายผลเท่านั้น